สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการประดิษฐ์ดอกไม้จากช้อนไอศครีม คลิปคลิปนี้สนับสนุนโดยท่านผอ.บุษรินทร์สิริปัญญาธร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิกุลทองแปลกประชาคาร คุณครูผู้สอนคือนางอุบลพันธ์ใจอ่อน เรามาดูอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ดอกไม้จากช้อนกันนะคะเด็กๆว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช้อนพลาสติก สอง ปืนกาว สาม คีมจับหรือกรรไกร สี่ ก้านสำเร็จหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าก้านบัว ห้า ฝาขวดน้ำ หก ดิ้นทอง เจ็ด ใบไม้สำเร็จ แปด ฟอราเทป เรามาดูขั้นตอนการทำ มีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด วิธีนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำช้อนที่เราตัดเตรียมไว้ ตัดด้วยคีมหรือกรรไกร แต่ตรงนี้คุณครูขอแนะนิดนึงว่าในการตัด เราต้องพิถีพิถันนิดนึงค่ะ เพราะช้อนที่เราตัด มันจะแตกง่าย เราจะต้องค่อยๆตัดนะคะเด็กๆอ่ะมาดูขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ นำฝาขวดน้ำ ที่เราไม่ดื่มแล้ว เอามาพันดิ้นทองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ เป็นเกสรของดอกไม้กันค่ะ เราไปดูขั้นตอนที่สามกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สาม เรานำช้อนที่ตัด นำมาเข้ากลีบดอกชั้นที่หนึ่งกันค่ะ ทาด้วยกาวร้อน ติดกลีบ เข้ากับเกสร ในชั้นแรกเราจะใช้กลีบทั้งหมด ห้ากลีบ เรียงจนรอบเกสรค่ะ มาดูขั้นตอนที่สี่นะคะ นำกลีบมาซ้อนกันสับหว่างระหว่างชั้นที่หนึ่ง อ่ะเด็กๆดูตามรูปเลยนะคะอันนี้คือชั้นที่ สอง สาม และ สี่ ค่ะ เราจะสับหว่างแต่ละชั้นโดยใช้จำนวนกลีบทั้งหมด ห้ากลีบ อ่ะ เรามาดูขั้นตอน ที่ห้ากันนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ห้า เมื่อเรา ติดกลีบครบทั้งหมด สี่ ชั้น เราจึงนำกลีบเลี้ยงมาติดใต้ดอกค่ะ ในการติดกลีบเลี้ยงเราจะติดทั้งหมด ห้าใบนะคะเด็กๆ เห็นตามรูปไหมคะเด็กๆ คุณครูติดกลีบเลี้ยงให้ดูทั้งหมดห้าใบ อ่ะมาดูขั้นตอนที่หก เมื่อเราติดกลีบเลี้ยงเสร็จแล้ว ทีเนี้ยเรามาพันก้านด้วยใบค่ะ เอานำใบมาพันก้านด้วยฟอราเทป จนสุดก้านนะคะ แล้วเด็กๆเห็นตามรูปไหมคะ เราก็จับ แบออกแบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนที่เจ็ด เรา นำดอกไม้ที่สำเร็จแล้วทาด้วยกาวร้อนมาติดบนก้าน รอให้กาวแห้ง เพียงเท่านี้ดอกไม้ที่เราทำก็สำเร็จ หนึ่งดอกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สำเร็จแล้ว เรารอกาวแห้ง อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เรามาดูในคลิป อ่ะ ผลงานสำเร็จของเรา ดอกไม้จากช้อนสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง เราเอาไปตกแต่งแจกัน เพื่อตั้งโชว์บนโต๊ะตกแต่งบ้านหรือใส่ตู้โยตู้โชว์เป็นของฝากผู้ใหญ่ หรือนำมาติดกระเช้าเพื่อ ไปมอบให้ผู้ใหญ่ หรือจัดแจกันตั้งโต๊ะก็ได้นะคะเด็กๆ ในคลิปคลิปนี้คุณครู ให้ความรู้เกี่ยวกับ ดอกไม้จากช้อน เป็นสิ่งของเหลือใช้ที่เด็กๆอาจจะทานไอศครีมหรือ เก็บมาจากที่ใช้แล้วเรานำสิ่งของที่เหลือใช้มาประยุกต์ได้มากมาย ในคลิปคลิปนี้คุณครูก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ แล้วคลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มาดูสิคะว่าคุณครูจะสอน งานประดิษฐ์อะไรเกี่ยวกับวัสดุเหลือใช้ ในคลิปคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย